สวัสดีครับผมเฮียแป๊ะปุ๋ยยาวันนี้มาแนะนำตัวนี้นะ อันนี้เป็นปุ๋ยน้ำ13 13 13 นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้เนาะนะครับ ตัวนี้เสริมสร้างนะครับให้พืชเจริญเติบโตเร็วนะฮะแล้วก็ติดดอกออกผลได้ด้วยตัวนี้นะครับ ช่วยให้ใบเขียวเข้มสมบูรณ์ด้วยตัวนี้ ขยายใบบำรุงต้นให้แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยตัวนี้นะฮะใช้ขยายผลและบำรุงผล อัตราการใช้ก็ทั่วๆไปนะ 20-30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเท่านั้นตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้นะฮะ ใช้ได้หลายกลุ่มนะข้าวก็ได้ผักไม้ดอกไม้ประดับตัวนี้ได้หมดเลยตัวนี้นะรวมทั้งไม้ผลได้ด้วยตัวนี้นะครับ แล้วก็ช่วยขยายขนาดใบทำให้ใบเพชรสลัดเร็วขึ้นด้วยใบสมบูรณ์ใหญ่ขึ้นด้วยตัวนี้เนาะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะก็จะมีไนโตรเจน 13% นะฮะฟอสฟอรัส 13% แล้วก็โพแทสเซียมอยู่ 13% ตัวนี้นะฮะ13 13 13 ตัวนี้นะครับเนาะ ใช้ได้ทุกแทบจะทุกพืชเลยนะพืชผักไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับรวมทั้งกลุ่ม ทุเรียนลำไยลองกองมะม่วงลิ้นจี่ด้วยตัวนี้นะครับเนาะ นะครับแนะนำเลยนะครับตัวนี้นะ ช่วยฟื้นสภาพต้นด้วยหลังการเก็บเกี่ยวตัวนี้นะต้นสมบูรณ์แข็งแรง และให้ยอด ใหม่สมบูรณ์ด้วยตัวนี้นะใบเขียวเข้มนะครับแล้วก็ใบเพชรสลัดเร็วขึ้นด้วยตัวนี้นะครับ อัตราการใช้ก็ทั่วไปนะ 20-30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเท่านั้นเนาะ นะครับอยู่ในตะกร้านะทักมาได้นะครับตอนนี้มีราคาขายส่งด้วยนะตอนนี้นะฮะขายส่งด้วยนะครับ